ขอเชิญ FC รายการโอ๊ค วีไอพี ผู้มีจิตศรัทธาและผู้ใจบุญทุกท่านนะครับร่วมทำบุญบูชาพระอุปคุตรุ่นขุนดงมหาปราบนะครับโดยมีท่านพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษรเป็นประธานในพิธีนะครับพิธีปลุกเสกจะเริ่มวันที่ 19 ตุลาคมนะครับโดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังระดับประเทศร่วมกันปลุกเสกรายได้ทั้งหมดนะครับนำไปสร้างพระมหาเจดีย์ 84,000 พระธรรมขันธ์หลังจากที่เราบูชาวัตถุมงคลพระอุปคุตแล้วเราจะทำลายบล็อกทันทีจะมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวและจะไม่มีรุ่นต่อไปแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถร่วมบูชาได้ทางเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้หรือเพื่อนๆที่ไม่ต้องการบูชาพระแต่ต้องการร่วมทำบุญคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธาก็สามารถโอนที่บัญชีที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขออนุโมทนาสาธุบุญทุกท่านครับ และเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดต่อสอบถามดูรายละเอียดดูรุ่นของพระอุปคุตได้ทางเพจที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทักไปที่เพจได้เลยครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับณอริสาคลินิกสถาบันเสริมความงามนะครับเรื่องความงามเรื่องความสวยไว้ใจเรามาที่นี่จบครบทุกความหล่อสวยเพื่อนๆสามารถสอบถามโปรโมชั่นได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้และถ้าบอกว่ามาจากรายการ โอ๊ค วีไอพี หรือเป็น FC ท่านเรวัตรับส่วนลดพิเศษได้เลยติดต่อไปได้เลยนะครับ
ครับ ก็ เดี๋ยวนะ ท่านสันใช่ครับท่านสันเพิ่งจัดงานวันเกิดไปที่บ้านครับแต่ว่าปีนี้ผม ไปไม่ได้เนื่องจากติดไอ้นั่นครับ ติดไอ้ โควิดสายไอ้ไม่ใช่วะไข้หวัดสายพันธุ์เอนะครับ ไข้หวัดสายพันธุ์เอนะฮะมา ท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์ใช่ไหมครับโอ้โห ท่านพลเอกเสรีพิสุทธิ์นี่ไม่กลัวใครเลยนะ คือ ผมใช้คำว่าไม่กลัวเนี่ย หนึ่งสมัยท่านเป็น ผู้หมวดเนี่ย เป็นผู้กองนาแกเนี่ย ก็ คนจบในร้อยตำรวจจะเลือกไปอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ท่านเลือกไปปราบผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่นาแกนะครับ จนกระทั่งได้เป็นวีรบุรุษนาแกนะครับ เป็นผู้บังคับกองเป็นสารวัตรใหญ่พอขึ้นเป็นผู้กำกับเนี่ยก็ จับสส ตำรวจเนี่ยมีแต่เกรงใจสสครับมีแต่เกรงใจ เห็นเขาเป็นนักการเมืองอย่างนี้นะครับท่านเสรีจับกระเด็นเลยเมียสสเป็นเจ้ามือหวยก็จับ เขาย้ายไปเป็นผู้กำกับชลบุรีก็จับกำนันเปาะ ใครกล้ากับกำนันเปาะแล้วมีแต่เอากำนันเปาะเป็นพวกอย่างนั้น นะครับจับจนกระทั่งกำนันเปาะท่านต้องจำคุกถูกจำคุกนะฮะ และถามว่าตำรวจเนี่ยตั้งมาตั้งนานเนี่ยไอ้บ่อนปอประตูน้ำใครปราบได้ ไอ้บ่อนลอยฟ้าใครปราบได้ท่านเสรีไปแบบรถถังเลย <laughs> ไม่กลัวใครจับหมดครับ จับหมดนะฮะ แล้วท่านก็ สมัยท่านเสรีมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะ แค่ระยะเวลาสั้นๆนะผมว่า น่าจะประมาณ 5-6 เดือนเองมั้ง 5-6 เดือนแต่พัฒนาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เยอะมากนะครับ ที่ทำงาน ศูนย์ฝึกแต่ละแห่งทั่วประเทศเนี่ยท่านเสรีก็ให้เช็คว่ามีที่ดินราชพัสดุตรงไหนที่อยู่ในความดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านก็ไปตั้งศูนย์ฝึก คือท่านต้องพัฒนาทรัพยากรบุคคลก่อนไง นะครับก็ไปตั้งศูนย์ฝึกแต่ละแห่งแต่ละแห่งเนี่ยนะครับ เนี่ยที่ใช้ฝึกกันทุกวันเนี้ย ที่ทำงานผมเมื่อก่อนอยู่ ไอ้กองบังคับการที่ กาญจนบุรีก็อาศัยชั้น2ของโรงพักสภ.เมืองนะฮะ ท่านเสรีก็ให้ย้ายไปตั้ง ที่ตั้งปัจจุบันน่ะ เดิมมันเป็นกองกับการตำรวจตระเวนชายแดนท่านเสรีก็ไล่ตำรวจตระเวนชายแดนว่าคุณเป็นตชด.ไม่ต้องมีสถานที่ฝึก ยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับไปเอาพื้นที่100 กว่าไร่ที่พนมทวนนะครับ โอ้ <coughs> สร้างความเจริญมากครับแค่5 เดือน6 เดือนเองครับ ประมาณนั้น แต่แข็งไปก็ไม่ได้ครับแข็งไปแม่งก็โดนปลดเลยนะครับ ต่างด้าวต้องอยู่ในกรอบครับ คิดยังไงตำรวจจับผับที่ พกปืน พกข้าวหลามเข้าไปในผับใช่ไหมครับคืออย่างนี้ครับ ตำรวจที่เข้าไปในผับเนี่ย เอาต้องแยกก่อนนะครับ คือน้องที่เข้าไปในผับเนี่ยเป็นสายสืบเข้าไป ไอ้ผับเนี่ยมันก็กลัวเกิดเรื่องถ้าเกิดเหตุวิวาทกันมียิงกันอะไรกัน ตายผับแม่นโดนปิด ไอ้กาดเนี่ยมันก็ต้องป้องกันว่าห้ามพก อาวุธเข้าไปเด็ดขาดนะครับ ห้ามพกอาวุธเข้าไปเด็ดขาดนะครับ แต่ผับมีใบญาติหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะครับ และไอ้ผับเนี้ย ถ้าผิดกฎหมาย ก็ต้องจับกุมดำเนินคดี นะครับต้องจับกุมดำเนินคดีเปิดเกินเวลาก็ต้องจับกุมดำเนินคดีนะครับ แต่ไอคนที่ไปรับจ้างเป็นกาดเนี่ยก็มีหน้าที่ว่าเฮ้ยห้ามคนพกอาวุธเข้ามาในนี้นะเดี๋ยวก่อเรื่องแล้ว เขาเดือดร้อน แต่ไอ้น้องเนี่ยมันก็ บอกว่าเข้าไป พกพาอาวุธปืนเข้าไปสืบจับ ผู้ต้องหายาเสพติด หรือไปสืบข่าวผมไม่ได้ดูข่าวรายละเอียดหรอกครับ แต่ว่า ผมว่ากาดเนี่ยกลางเกินไป กาดเนี่ยกลางเกินไป ที่จริงไปตรวจค้นเจอตำรวจเนี่ย มันก็ต้องบอกว่า เอ้ยน้อง ทำไมพกเข้ามาไอ้ตำรวจบอกผมมีอำนาจพกครับก็มันเป็นกฎระเบียบของทางร้านเดี๋ยวน้องเมาเหล้าไปอะไรไปหรือว่าไป ยิงกันอะไรกันผมเดือดร้อนก็พูดคุยเขาพูดคุยไม่ได้ก็ ส่งพนักงานสอบสวน โอ้ยแต่นี่มึงกลางเกินครับ ดันไปจับเขาใส่กุญแจมือเนี่ย เอ้ยคนเป็นผู้บังคับบัญชานะท่านผู้กำกับโรงพักนี้นะ ผู้บังคับการนะท่านผู้บัญชาการนะกองปราบนะ ต้องจับกลุ่มนะกาดเนี่ยพกได้แค่สักกระเบือนะ พกข้าวหลามไม่ได้นะ คือ คุณจะ เป็นหาอะไรก็ช่างเถอะจะเป็นตำรวจเกษียณแล้วนะ ตำรวจเกษียณแล้วก็เหมือนผมเนี่ยเป็นชาวบ้านคนหนึ่งคุณจะพกข้าวหลามได้ก็ต้องมีใบพกแบบผมนี่ แล้วใบพกตอนนี้ท่านอนุทินชาญวีรกุลท่านสั่งห้ามทั่วประเทศแล้วมึงพกได้ยังไงถ้าพกได้มึงต้องมีชื่อไปบรรจุ หน่วยงานความมั่นคงเช่นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน หรือหน่วยงานสรพหรือหน่วยงานกอง บัญชาการอาสารักษาดินแดน ไม่นั้นเนี่ยมึงไม่ได้มึงพกไม่ได้ตำรวจก็ต้องจับกันเจ้าของจะเป็นใครก็ช่าง นะครับ มันต้องเอาอย่างนั้นเอ้าเนี่ยเทคที่เนี่ยผับที่เนี่ยผับบ้านโป่งเนี่ยผมเป็นผู้กำกับบ้านโป่งเจ๊งหมดทุกแห่ง เจ๊งหมดทุกแห่ง นะครับ ใครจะเป็นกาดเขาจะมาให้ผมครับ ผับละ50,000น่ะ50,000ให้ผม50,000เฮ้ยไม่ต้องให้ผมมีเงินเดือน นะครับ กาดเนี่ยเขาประทานโทษนะ ตอนนั้นเนี่ยเขาเอาทหารมาครับ คือผมบอกห้ามตำรวจไปรับจ้างเฝ้าผับเฝ้าเทคนะครับ เขาก็เลยไปเอาทหารมาเต็มเลย ผมก็ค้นจับหมดครับ นะครับมาก็พกได้สักกระเบือ นะครับแต่งตัว แต่ถ้าจะขอความร่วมมือผมไม่ต้องเอาใครเขาก็กลัวมีเรื่องครับแม่งชอบมีเรื่องยิงกันเรื่อยไง นะฮะ ผมเอาพลตำรวจคนสมัยก่อนมีพลตำรวจนะเอ้ยเอาพลตำรวจไปคุม แต่ถ้าผับนี้เทคนี้คนอายุต่ำกว่า20เข้า ผมถือว่าคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ผมเอาคุณออกเลยนะเราก็แค่ขู่ไป เด็กวัยรุ่นมันไม่ไปเที่ยวก็เจ๊งครับ เจ๊งนะฮะ อย่าไปให้ อำนาจใครนะครับ อย่าไปให้อำนาจใคร ไอ้ กาดมันก็กลางเกิน นะครับ กลาดมันก็กลางเกิน และมีแรงงานต่างด้าว แรงงานต่างด้าว แต่งตัวเลียนแบบเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าที่ตำรวจ ไปทำตัว แล้วบอกเป็น จิตอาสา เฮ้ยผมว่า มึงทำอย่างเงี้ยไม่ถูกหรอกนะ ไอ้ห่ามึงจะมาเลียนแบบตำรวจเลียนแบบเจ้าที่ฝ่ายปกครอง มึงทำไมไม่ใส่เสื้อแบบวินมอเตอร์ไซค์บ้างเล่า นะมึงก็เป็นจิตอาสา นะแล้วมึงก็เขียนเลยจิตอาสาชนเผ่า ไอ้เหี้ยนี่เห็นกวนตีนทำเป็นแอควางมาดเป็นตำรวจ เจ้าที่ฝ่ายปกครองผมว่าเถียรจิตมึงไม่ดีแล้วนะ ไอ้แรงงานต่างด้าวอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหรือเจ้าหน้าที่โรงพัก ช่วยไปดูด้วย ก็แนะนำเขา นะครับ แนะนำเขา มึงจะใส่เสื้อสีกูไม่เห็นไอ้บินบรรลือฤทธิ์ไอ้เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์มันใส่เสื้อแอคชั่นแบบมึงมั่งเลยแล้ว ไอ้ห่า อย่าไปทำอย่างนั้นคนมัน เข้าใจผิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร และเข้าใจผิดเดือดร้อนมาที่ตำรวจด้วยเขาคิดว่าเฮ้ยไอ้นี่ลูกน้องตำรวจเปล่าวะ เสือกมาแต่งตัวแบบนี้ไอ้ แม่มึงไปแต่งแบบอื่นดิ มึงใส่เสื้อสีส้มก็ได้ นะครับเขาจะได้รู้ว่าไม่ใช่ไอ้เหี้ยพวกนี้เหมือนพวกขายบัตรนะ ไอ้พวกวางมาดมาสมาคมผู้สื่อข่าวมาขอขายบัตรขอความร่วมมือนะครับมันไม่ไปไถเขาตรงๆนะเดี๋ยวมันก็นั่นนะเถียรจิตผมมองว่าเถียรจิตไม่ดีแหละ นะครับ อย่าตำรวจ สน.อะไรบางบอนไม่รู้จับแม่งให้หมด มึงเข้ามาทำงานมึงพักที่ไหนตม.ไปตรวจสอบที่แจ้งที่อยู่ตรงไหมเอาแม่นออกนอกประเทศไปเถอะ ไอ้ห่าพวกนี้ไม่กี่ตัวเนี่ยพาคนดีๆเขาเดือดร้อน นะครับ ไม่เข้าท่า ไม่รู้ กาดที่ กาดทำแรงไปนะ จับตำรวจใส่กุญแจมือไปส่งนะ ไอ้ห่า ทำแรงไป นะครับแม้แต่ว่ามึงจะเคยเป็นตำรวจเก่าเนี่ยมันหมดสภาพแล้วมึงก็เกษียณมาแบบกูนี่แหละ น้องเขายัง มีอำนาจหน้าที่ นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับมาเนี่ยไปทำอย่างนั้นนะมันไม่สมควรนะครับ ไอ้ต่อไปนะไอ้ตำรวจ3 คนเนี่ยมึงดักจับไอ้ร้อยเอกที่เกษียณไปเนี่ยแม่นออกบ้านกับค้นรถมันออกบ้านกับค้นรถมัน แล้วไม่ต้องไปใส่ใจไม่ให้เกียรติกันก็ไม่ต้องให้เกียรติแล้วครับ กลางชิบหาย ไม่เข้าท่าผมไม่รู้เป็นใครแล้วครับ แต่ว่ามันต้องให้เกียรติกันคุยกัน นะเขายังเป็นตำรวจอยู่ไม่ใช่มันไอ้ตำรวจนี่มันไปเมามีเรื่องอย่างนั้นก็ว่าไปอย่างนึง ไอ้ห่า ไม่เข้าท่านะครับ เหมือนคางคกขึ้นวอเนี่ย นะครับ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยระบาดหนักเอาอย่างนี้นะผมไม่พูดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายมันผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าสูบไปเนี่ย คุณหมอตู้นะครับอดีตเจ้ากรมแพทย์ของทหารอากาศบอกผมเลยว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอันตรายมากเลยนะ แม่น ไปสปาร์กกันแล้วไปมันควันมันไปจับขั้วปอดนะครับ ไม่ต้องไปห้ามครับถ้าอยากตายแล้วสูบไปเลยบุหรี่ไฟฟ้านะครับมึงแอบสูบให้สะใจไปเลยนะครับมันจะได้ตายไปนะครับ
พี่คะลูกค้า VIP นะ
มาเชิญ
อันนี้ลูกค้า VIP ของร้านแสงฟ้า
เชิญลูกค้า VIP เชิญมาลูกมาถ่ายรูปเลยเข้ามานั่ง มาเข้ามาเลย มาลูกมา มาลูกมานั่งเลย มาขอบคุณ
เกรงใจจังเลย
ไม่ต้องเกรงใจ
ลูกค้า VIP ค่ะ
โอเค ขอบคุณลูก
อุ๊ยขอบคุณครับเดี๋ยว
เดี๋ยว จากกล้องนี้อีก
มาถูกวันซะด้วย
โอเคโชคดีลูก
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ลูกค้า VIP ของร้าน
ไอ้อย่างนี้ครับ มันไม่ได้ครับเราเป็นกาดเนี่ย ผมเข้าใจครับกาดมันก็ ระวังว่าเฮ้ยใครอย่าพกพาอาวุธเข้ามานะ ผมเข้าใจ นะครับแต่ท่านจะอาศัยความเป็นตำรวจของท่านเนี่ย ไปทำอย่างนี้ไม่ได้ ไปจับเขาใส่กุญแจมือ ได้ไง คุณมีอำนาจจับกุมเหรอ คุณไม่มีอำนาจจับกุม นะครับคุณเป็นตำรวจเกษียณไปแล้วไอ้น้อง3 คนเนี่ยมึงไปแจ้งความดำเนินคดีไอ้กาดนี่เลย นะครับ ไปแจ้งความดำเนินคดีไอ้กาดนี่เลย นะครับ และ มันไม่ได้ครับ มันต้องมาอาศัยความเป็นตำรวจเก่าไม่ได้แม่ไอ้ส้นตีน มึงเกษียณไปแล้ว นะ ไม่ได้ผมนี่ยังให้เกียรติเลย ร้อยเวรรุ่นลูก อ่อนกว่าลูกอีกผมยังบอกโอ้ผู้หมวดครับท่านครับอะไรอย่างเงี้ย เว้นแต่มันจำเนี่ยมันรู้จักผมมันก็คุณพ่อมีเรื่องอะไรค่อยๆว่านะฮะ ไอ้ที่ผมไม่ได้ไปออกรายการอะไรเลยเนี่ย <coughs> เพราะเขาเชิญไปนี่ อ่ะ พูดเรื่องออกรายการนะ คุณหนุ่มโหนกระแส <coughs> คุณหนุ่มช่อง3อะโหนกระแสกับทางเวิร์กพอยต์เนี่ยเขาก็บอกว่าพี่ไม่ยอมมาออกรายการจะไปออกได้ยังไงแล้วก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์มันต้องทำงานไง มีประชุมอยู่ตลอดเลยมีงานตลอดและรายการมัน ถ้าเกิดว่าผมไปออก ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มไปอัดเทปผมก็เหนื่อยอ่ะ <coughs> มันก็เหนื่อยครับ <coughs> เหนื่อยก็เลยไม่ได้ไปออกรายการอะไรเลยนะครับเอาชีวิตผมให้มีความสุขดีกว่านะครับ แต่เดี๋ยววันก็ต้องไปถ่ายภาพไอ้นี่ครับ ถ่ายรูป เพื่อลงปกหนังสือ คือทาง Workpoint เขาจะทำหนังสือจำหน่ายครับหนังสือชีวประวัติผมตั้งแต่ผมยังเด็กมาเลยนะ <laughs> ตั้งแต่ยังเด็กแล้วก็ผลงานมาอะไรมาเขาพิมพ์เป็นเล่มขายนะครับพิมพ์เป็นเล่มขาย เขาขอให้อาทิตย์หน้าเนี่ย <coughs> ผมหาช่วงเวลาว่างหน่อยไปถ่ายรูปนะครับไปถ่ายรูปเพื่อจะลงหน้าปกหนังสือนะฮะ <coughs> ผมอยากให้ตำรวจเนี่ยรักกัน นะครับ อยาก เกษียณไปแล้วเนี่ยผมเป็นผู้กำกับบ้านโป่งเนี่ย มันมีตำรวจเกษียณไปแล้วเนี่ยเขาไปขับรถปิกอัพบรรทุกถ่านมา จราจร <coughs> บ้านโป่งเนี่ย ไปจับ ตำรวจนี่มาครับ หาว่า ผิดนั่นผิดนี่ ไอ้ห่า ผมก็เลยถามว่าไปจับมาเนี่ยทำไม เขาเป็นตำรวจเกษียณไปแล้วเขาก็ทำมาหากินสุจริตเหมือนชาวบ้านคนหนึ่งแต่มึงจะไปไถเงินเขาใช่ไหมถ้าคนอื่นเขาคงจะให้20 บาทแต่นี่ก็เลยบอกน้องครับผมเป็นตำรวจเกษียณมาแล้ว มึงเสือกจับเขามาไอ้เหี้ยแรงน้ำใจผมก็เปลี่ยนผมปลดจาก ที่มันเป็นจราจรมาเข้า10 เวรเลย เข้า10 เวรยามเลย ไม่เข้าท่า แล้วผมขอตำหนิไอ้ร้อยเอกคนเป็นกาดเนี่ยนะ คุณไม่ควรที่จะไปกลางอย่างนั้นนะครับ คุณไม่ควรจะไปกลางอย่างนั้นควรจะให้เกียรติเขาเขายังมีอำนาจหน้าที่ คุณอย่าทำตัวเป็นคังคกขึ้นวอ ผมไม่รู้ ผมเนี่ยก็มีลูกเป็นรองผู้บังคับการ2 ท่านเป็นสารวัตรเป็นอัยการ แต่เราก็คือตาแก่คนหนึ่งเกษียณมาแล้ว นะครับ ไม่ได้แล้วฝ่ายปกครองดูด้วยนะครับถ้าผับมันผิดกฎหมายท่านต้องปิดนะ ท่านต้องปิดไปครับสั่งปิดไปนะครับ แบ็คช่างแม่นเถอะจะแบ็คใหญ่อะไรยังไงอย่าไปใส่ใจ แล้ว ผมก็ไม่ได้ไปดูรายละเอียดนะชื่ออะไรนะครับ ไม่ได้ครับ ไม่ใช่พม่าไม่ได้เป็นฝ่ายปกครองอะไรครับไม่ได้เป็นฝ่ายปกครองไม่ได้เป็นฝ่ายตำรวจครับ แต่แม่นทะลึ่งเองเสือกแต่งตัวใส่เสื้อกั๊กวางมาด เหมือนตำรวจกลางไปนะครับ มันมีครับอยากจะทำตัวเป็นเหนือคนอื่นเขาในกลุ่มแรงงานต่างด้าวด้วยกันมีทุกสัญชาติครับเยอรมันก็มี นะครับไอ้พวก ผิวชาวผิวสีก็มีพม่าก็มีลาวก็มีนะครับ ไม่มันต้องคุมกฎให้ได้ครับมาเนี่ย แล้วพวกนี้เวลาเมาแล้วคุยภาษาคนไม่รู้เรื่อง นะครับ เดี๋ยวนะเกือบ2 ชั่วโมงแล้วจะขออนุญาตพักกินข้าวนะครับ ตำรวจ สังคมมันเปลี่ยนไปมา ครับ ครับ ก่อนจบนะครับ นะ ฝากร้านแสงฟ้าด้วยนะครับคือ ถามว่ามันดียังไงว่าไอ้ร้านเฟอร์นิเจอร์มันก็เยอะ ร้านเฟอร์นิเจอร์มันก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่าที่นี่ดีอย่างนี้ครับ ดีตรงว่า มันถูกกว่าราคาโรงงาน ของดีและถูกกว่าราคาโรงงานอย่างที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับร้านแสงฟ้าบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งนี่นะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับส่งทั่วประเทศนะฮะ ถามว่า มันจะเป็นไปได้ไงถูกกว่าราคาโรงงานโรงงานก็ถ้าใครเป็นเจ้าของโรงงานก็รู้ เขาจะกำหนดว่าไอ้ของชิ้นเนี้ยมันต้องขาย100 บาท ถ้าคุณขายปลีก เขาก็จะไม่ขายปลีกแต่ถ้าคุณจะสั่งเยอะ เขาก็ต้อง ตั้งราคาเขาไว้นะครับ100 บาทแต่ถ้าเขาส่ง เอเจนต์เขาแต่ละภาคเหนือกลางใต้ออกตกนะครับภาคกลางคือที่ร้านแสงฟ้าเนี่ยนะครับ ถ้าเขาส่งมาที่นี่เขาก็ต้องกำหนดราคา80 บาทแต่ถ้าก็มีออเดอร์สูงไป สั่งเป็น100 ชุด ก็70สั่งเป็น1,000 ชุดก็60 นะครับ
ก็มีส่วนลด
มีส่วนลด
ตาม step ไป
ตาม step อย่างเงี้ยครับก็ถึงบอกว่ามันถูกเพราะเหตุนี้ไงมันถูกเพราะเหตุนี้นะครับ ท่านติดต่อมาครับลองใช้บริการนะครับไอคนในพื้นที่เขารู้จักกันหมดนะครับใกล้เคียงเนี่ยไม่ว่าจะกาญบุรีราชบุรีนครปฐมก็มาซื้อกันที่นี่อย่างนั้นนะครับ แต่ลูกค้าทั่วประเทศนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่แม่ฮ่องสอนจะอยู่เกาะสมุยหรือว่าอะไรเขาส่งทั่วประเทศนะครับมีบริการ รถเขาเยอะครับมีบริการขนส่งทั่วประเทศนะครับและรับผิดชอบสูงนะครับ
ตอนนี้มันมีบริการส่งฟรี 50 กิโลนะคะ
50 กิโลส่งฟรี
ใต้กับ 50 กิโลส่งฟรี
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวผมจะลา FC ก่อนนะครับครับ
ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ที่วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่จังหวัดปัตตานีนะครับตอนนี้ ก็ได้สร้างดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับยังรับโอนรับบริจาคอยู่นะครับขอกราบขอบพระคุณและขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆไม่เจ็บไม่จนตลอดปีครับผม สวัสดีครับผมโอพีครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึง
ค่ะ
เครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ใช่
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
เครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่น แล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัวแต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามากดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
มันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้ว ราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่นนะ
ปกติมัน 12,800 บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค
ครับ
VIP เราจะติดให้ราคา 6,800 บาท
6,800 บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหม ฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
ฟรีค่าแรง นะ ในบริเวณ
ไม่เกิน200 โล
จากนครสวรรค์
จากนครสวรรค์
สิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
ได้หมดครับ
ใช่
ขึ้นไปทางเหนือ
ไม่เกิน 200 โล
ใช่ ไม่เกิน200 โล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นFC ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมดทั่วประเทศ
ได้หมด
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
ขอค่าน้ำมันหน่อยนึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วย
ค่ะ
ที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลย
ใช่ ใช่
ท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ OVP ติดต่อมาได้เลย
ใช่ค่ะ
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าด้วย
ด้วยประสบการณ์
ด้วยประสบการณ์
ประสบการณ์
20
20
20 ปี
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 เรา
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 จึง
จึง
จึงคัด
คัดสรร
คัดสรรสิ่ง
สรรสิ่งที่
สิ่ง
ดี
ดี
ดีๆให้
ให้กับ
ให้กับ
กับคุณ
คุณครับ
คุณ